เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะ เราจะมา unbox เคสอีกแล้วนั่นเองนะผมนะ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึงนะครับ ซึ่งพัสดุก็มาแล้วนะผมนะ นี่ โอเค ตอนนี้แกะแล้วนะผมนะ ชึบ โอเค ตอนนี้แกะได้แล้วนะผมนะ โอ้โห เคสก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเอาทีละอย่างนะผมนะ มีการ์ดด้วย อุ้ย การ์ดอะไรอ่ะ <laughs> นี่ครับ ของ TikTok นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นร้านเคสเนาะ เออ อันเนี้ย เดี๋ยวอ่านดูก่อนนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอะไรเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจมั้ง น่าจะเวียดนามปะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่มีไทยอังกฤษแล้วก็อันเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าอะไร อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ โห รับประกันตั้งสองปีเลยเหรอ จริงปะเนี่ย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วย เนี่ย สติกเกอร์นะฮะ เออ เอาไว้แปะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวเคสนะครับ ตัวไฮไลท์นะฮะ เออ เดี๋ยวในกล่องไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ ก็เก็บเข้าไป อ่ะ คือไม่ต้องแทนแทนอะไรแล้วนะฮะ เห็นแล้ว <laughs> โอเค นะครับ ประมาณนี้เลย ชึบ นี่ก็ไม่มีอะไร อ่ะ วางไว้ก่อน อ่ะ ตัวเคสประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ เป็นเคสแบบกึ่งกึ่งใสเนาะ เป็นแบบอมฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีสลักไว้ด้วยนะผมนะ เห็นปะ เออ ก็ดูสวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผม แต่ว่านะครับ เคสนี้คือเป็น iPhone 11 นะครับ ซึ่งไม่มีนะครับตอนนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่ให้ดูเนาะในคลิปนี้นะครับ เออ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ Body เครื่องนั้นมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ เจ็ดพัทนะครับ เจ็ดพัทใหญ่กว่านะ เห็นปะ ด้านข้างใหญ่กว่า ส่วนบนล่างก็เห็นไหม ด้านบน ด้านล่าง ประมาณนี้เลยนะฮะ เออ เลนส์กล้องนี้ก็ โอ้ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับเคสตัวนี้นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวดูแบบเลนส์ ultra wide เนาะ เออ นี่เป็นไง นี่คือเคสนะครับ เห็นปะ นี่คือด้านหลังเนาะ แล้วนี่ก็คือด้านหน้า เทียบกับตัวนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม โอเค บ๊ายบาย